ดูนะครับ ลูกอ๊อดสวยๆงามๆก็
อันนี้คือพร้อมจำหน่ายเลยครับอื
ครับผมพร้อมจำหน่าย
ม
ขายอยู่หน้าบ่อก็กิโลละร้อยหกสิบ
โอ้นี่นะครับ กิโลละร้อยหกสิบบาท
ที่บ่อทั้งหมดสี่ไร่ครับผม
อืมโอ้โห นี่นี่นี่ครับอืม
นี่คือเป็นตัวผู้มัน
อันนี้อ๋อเป็นแยกแยกเฉพาะตัวผู้เลยเหรอครับ
ครับแยกออกแยกออกเฉพาะตัวผู้ตัวเมียช่วงผสมพันธุ์จะไม่ให้อยู่ร่วมกัน
โอ้โหอันนี้มีทุกบ่อเลยใช่ไหมครับพี่นี่
ครับผมมีทุกบ่อทุกท่อ
โอ้โหนะครับ
ประมาณสักสี่พันตัวตอนนี้นะ
สี่พันตัว
แต่เขาเขาสั่งไว้นะหมื่นสอง
หมื่นสองแปลว่ากำลังผลิตอยู่เองใช่ไหม
แต่ กำลังผลิตอีกอยู่บ่อบ่อนั้นืเพิ่งจำหน่ายหมดไปเมื่อวาน
อ ม อืม
ตัวก็หนึ่งบาทร้อยตัวก็ร้อยบาท
อื ม
ล้านตัวหนึ่งล้านบาท
<laughs>
<laughs> น่าจะรวยเนาะ
เออ ครับผมล้านตัวก็
<laughs> ล้านบาท
ล้านบาทนะครับ นับง่ายๆเนาะพี่
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ตัวนี้นะ ก็ราวๆวันที่ยี่สิบเพราะว่าเขาสั่งจองไว้
อืมอันนี้ขายตัวเท่าไหร่นะพี่
ตัวตัวละบาทแต่ว่าตัวตอนนี้นะขนาดมันยังไม่ถึงตัวละบาทต้องรออีกวันที่ยี่สิบ
ตัวละ อ๋อยังไม่ได้นะครับผม
ครับยังไม่ได้
โอ้อลังการมากเลยนะครับ อ่าพี่อุ๊ดครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผม ชื่อนายพัฒนาพิศวรรณชื่อเล่นอู๊ด ส่วนมากเขาจะเรียกว่าลุงอู๊ด
โหอลังการมากเลยนะครับ โอ้โหพี่อุ๊ดครับพี่อุ๊ดทำอาชีพเอ่อเพาะ ลูกอ๊อดเนี่ยครับมานานหรือยังครับผมโอ้โห
ก็ประมาณสักเจ็ดปีนี้ปีที่เจ็ด
โอ้โหพื้นที่นี่กว้างขวางมากเลยนะครับไม่ทราบว่าพื้นที่บ่อนี่ทั้งหมด กี่ไร่ครับ
พื้นที่บ่อทั้งหมดสี่ไร่ครับผมอันนี้
เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาสั่งจองไว้หมดแล้วอะครับตรงบ่อหนึ่งนี้
ครับผม เขาสั่งจองไว้
อืม อื ม อ่าในบ่อนี้นี่น่าจะมีประมาณสักกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้มีราวๆสักประมาณสักสี่พันตัวตอนนี้นะ
สี่พันตัว
แต่เขาเขาสั่งไว้นะหมื่นสอง
หมื่นสองแปลว่ากำลังผลิตอยู่เองใช่ไหม
แต่ กำลังผลิตอีกอยู่บ่อบ่อนั้นเพิ่งจำหน่ายหมดไปเมื่อวาน
อืม อ๋อนี่นะครับบ่อนี้นะครับ
เตรียมบ่อใหม่เก็บขึ้นมาใหม่
อ๋อ ก็คือเราต้องมีการฆ่าเชื้อบ่อด้วยเนาะ
ครับผม
อันนี้จะตากแดดไว้กี่กี่วันครับพี่
ผมตากแดดไว้แค่วันสองวันแต่ผมใช้ส่วนมากผมจะเน้นพวกไอ้ ฆ่าเชื้อเอา
อืมมีน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยครับ
ฆ่าเชื้อก็ทำเอาเอง
ครับ
ครับก็ได้ฆ่าเชื้อก็ดูตาม YouTube นั่นแหละคือ
ครับ
มี เหล้าขาวหนึ่งขวด
อือฮึ
น้ำส้มสายชูหนึ่งขวดกากน้ำตาลหนึ่งขวด
อือฮึ
แล้วก็หัวน้ำเชื้อ อี เอ็ม
ครับ
หนึ่งกระป๋อง
พี่ครับแล้วกว่าจะได้เป็นลูกอ๊อดเนี่ยมันก็ต้องมีพ่อแม่พันธุ์เนาะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูพ่อแม่พันธุ์หน่อยครับผม
ครับไปดูพ่อแม่พันธุ์ครับผม พ่อแม่พันธุ์นี้ผมจะใช้เป็นไอ้ กบจานกับ กบนาผสมกัน
กบจานกับกบนาผสมกัน
เพื่อไม่ให้มันเลือดชิด
โอ้โหนี่นี่นี่ครับหืม
นี่คือเป็นตัวผู้มัน
อันนี้อ๋อเป็นแยกแยกเฉพาะตัวผู้เลยเหรอครับ
ครับแยกออกแยกออกเฉพาะตัวผู้ตัวเมียช่วงผสมพันธุ์จะไม่ให้อยู่ร่วมกัน
โอ้โหอันนี้มีทุกบ่อเลยใช่ไหมครับพี่นี่
ครับผมมีทุกบ่อทุกท่อ
โอ้โหนะครับ โอ้ ก็จะแยกตัวผู้ตัวเมียไว้ต่างหากอย่างนี้เลยอะครับพี่
ครับผม
มีทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับ
ตอนนี้มันไปปีนี้มันปริมาณมันน้อยลงก็เหลืออยู่ประมาณสักสองพันตัวได้
นี่คือลดปริมาณแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับผม
สองพันกว่าตัวเลย
ครับผม
โอ้โห แล้วถ้า เอ่อ พีคๆอะครับ เพาะเยอะๆเนี่ย สามารถผลิตได้เยอะแค่ไหนครับ
ก็ ส่วนปีที่แล้วก็ประมาณห้าร้อยโลนะต่อครั้ง
ครับ อืม ต่อครั้ง
ครับผม
หมายถึงตักขึ้นมาครั้งหนึ่งอะครับโอ้โห
ครับผม
กว่าที่เราจะได้ลูกออสเนาะ มาเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงบ้างครับ
หนึ่งเริ่มแรกเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วใช่ไหม
ครับผม
เราก็มัน ทำความสะอาดบ่อเพาะ
อือฮึ บ่อเพาะเนี่ยนะครับ สวรรค์วิมานนี่ก็ทำอย่างดีเลยนะครับพี่เป็นกระชังบกเนาะ
ครับผมแต่แต่ตอนนี้ยัง
โอ้โห
ยังมีคราบตะไคร่น้ำอยู่เพราะว่าเรายังไม่ทำความสะอาด
อืม สุดยอดมากครับพี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาดูกันยังไงครับพี่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็จับดูง่ายๆคือว่ามันจะมีกล่องเสียงจุดดำๆสองจุดตรงนี้
โอ้โห อันนี้คือตัว
พ่อพันธุ์
ตัวผู้นะครับ
ครับตัวผู้
อืม
แล้วก็
รอเชียร์
มันพอพอมันพร้อมผสมพันธุ์มันจะออกเหลืองๆแบบนี้
โอ้โห ตัวสวยมากเลยนะครับผม
ครับผม
อืม ที่นี่
แล้วก็ขนาดมันก็จะเล็กกว่าตัวเมีย
ครับ นี่คือตัวเมียนะครับ โอ้โห นี่นะครับ
ตัวเมียมันจะไม่มีกล่องเสียง
อือหือ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้โห อายุเขากี่เดือนแล้วครับพี่
ก็ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดเดือนพ่อแม่พันธุ์พร้อมจะผสมพันธุ์มันต้องอายุถึงสิบเดือน
สิบเดือน
ครับผมครับผม
ขึ้นไปใช่ไหมครับ พ่อแม่พันธุ์นี่ครับ พี่ใช้ กี่ปีเปลี่ยนทีนึงครับ
ผมใช้ปีต่อปีเพื่อไม่ให้ต้องการคือว่าหนึ่งเลือดชิดเลือดชิดแล้วก็พันธุ์แม่พันธุ์เก่านะลูกออสตัวลูกออสและตัวกบจะไม่ สวยตัวไม่ตัวขนาดตัวไม่เท่ากัน
อื ม อืม
แล้วก็ ปริมาณจะกินกันมันจะมีมากกว่า
ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนปีต่อปีเนาะ
ครับผม
เพื่อความแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเพื่อความแข็งแรง
อืม
เราทำความสะอาดบ่อเสร็จ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปประมาณสิบเซน
สิบเซนก็น่าจะท่วมหลังมือใช่ไหมครับ
ครับ ท่วมท่วมหลังมือท่วมหลังกบละ
อืม
เสร็จแล้วตอนเย็นประมาณสักราวๆสักห้าหกโมงเย็น
ครับ
เราก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงบ่อละ ถ้า ช่วงนี้กบไข่เยอะผมจะใส่แค่ สามสิบตัวตัวเมียสามสิบตัวผู้สามสิบ
อ๋อ หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
หรือบางทีอาจจะเกินไปสองตัวผู้จะเกินไปสักประมาณสักตัวสองตัว
เพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้มันเลือกคู่
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีเลือกคู่ด้วยนะ
นึกว่าเผื่อมันสวิงกิ้ง
แต่ว่าเราเราใส่ลงไปปริมาณเยอะๆเราต้อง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 เก็บออกนะตัวผู้นะ
ครับ
ประมาณสักตีหนึ่งตีสองมาค่อยมาเก็บออก
แล้วเขาจะอยู่ในวิมานของเขาเนี่ยกี่กี่คืนครับพี่
ครับผม คืนเดียว
ให้คืนเดียวเอง
ครับผมพรุ่งนี้เช้าก็เก็บออกแล้ว
โอ้โห อย่างนี้ถ้าได้คืนเดียวนี่แปลว่าเขาก็ต้องขยันทำรอบเลยครับ
ครับผม
เนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วหลังจากที่เราทิ้งเขาไว้คืนหนึ่งคือเอาเอาตัวพ่อ
เก็บ ตัวพ่อออกตัวแม่ออก แยกไว้ที่ท่อที่เดิม
อ๋อหมายความว่าเขาผสมพันธุ์ปุ๊บเขาไข่เลยเหรอพี่
ครับผมคือการผสมพันธุ์ของเขาน่ะ คือจะ แบบว่า ตัวผู้จะมากอดตัวเมีย ตัวเมียจะปล่อยไข่ ตัวผู้ค่อยปล่อยน้ำเชื้อใส่ทีหลัง
กี่วันครับถึงจะเป็นลูกออส
ตอนเย็นครับผมเป็นตัว
ตอนเย็นเป็นตัวเลยเหรอครับ
ครับผม ประมาณตัวสักประมาณสักเท่าลูกยุงแหละพอได้อายุเขาได้สามวัน วันที่สี่เราจะเพิ่มน้ำให้ปริมาณเท่าในบ่อเพาะนี่แหละเพิ่มน้ำขึ้นขอบพ่อบ่อนี่แหละ
อืม
แล้วก็เริ่มให้อาหารอาหารไอ้แรกเกิดก่อน
ครับ
ก็อยู่ในนี้ประมาณเจ็ดวัน เราเราก็ปล่อยลงบ่อดิน
ครับ ลงบ่อดิน
ครับผม
เดี๋ยวไปดูบ่อดินกันนะครับในบ่อดินทั้งหมดนี้มีแต่ลูกออส
ครับผมมีลูกออสทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
แต่ตอนนี้นะมันคืออากาศมันร้อนมันมันไม่ค่อยขึ้นมาแล้วนี่
อ๋อมันมันมันมุดนะเนาะโอ้ยนี่นี่นี่โอ้โห
ครับผม
ครับยังมีนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ตัวเขาเล็กมากเลยเนาะเท่าหัวแม่ขีดมั้งนี่ ประมาณนั้นโอ้ใหญ่กว่าหัวแม่ขีดหน่อยนึง
เพราะว่าอายุเขาเพิ่งได้แค่วันนี้วันที่เก้า
โอ้บ่อดินพี่มีทั้งหมดกี่บ่อครับเนี่ย
ยี่สิบบ่อครับผม
โอ้โหยี่สิบบ่อ แล้ว เลี้ยงอย่างเงี้ยครับใส่ใส่น้ำลึกไหมครับพี่
สามสิบเซนครับผม
สามสิบเซนก็ประมาณสักเกือบถึงหัวเข่า
ครับผม
ครึ่งครึ่งแข้งได้เนาะพี่เนาะ
ครับผมแต่บางบ่อมันก็ไม่ถึงเพราะว่า
โอ้
มันมันมันเป็นบ่อดินมันน้ำมันซึมออก
อืม นี่นะครับ โอ้ตรงนู้นก็ เป็นสระใหญ่เนาะพี่ที่ใช้น้ำจากตรงนั้นปะครับ
ครับผม คือน้ำส่งมาจากเขื่อนน้ำอูน
โอ้ใช้น้ำเขื่อนด้วย โอ้นี่เป็นไงครับโอ้ฟาร์มใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้ พี่ครับแล้วไอ้เรือนหอเขาเนี่ย โอ้โหทำไมพี่ทำได้ดีมากเลยครับเรือนหอเนี่ย วิมานโอ้สุดลูกหูลูกตายันนู่นเลยล่ะครับพี่ โอ้โหแปลว่าพี่กำลังการผลิตนี้พี่ เยอะเยอะแยะเหลือเฟือเลยนะ
ครับผมเหลือเฟือ
ถ้ามีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ต้องการเนาะ ก็สามารถโทรโทรมา อ่าสอบถามได้นะครับ
ครับผม
อืม
นั่นแหะคืออายุเขาเกินนะเขาจะขึ้นเริ่มเกาะ
โอ้นะครับ
ตอนกลางคืนเราเราต้องตักออก ไม่งั้นไอ้ลูกอ๊อดที่เหลือจะ
อ๋อ
กัดมันตาย ระบบจัดสรรปันน้ำก็ไม่ต้องห่วง
ครับ
เพราะว่าเราจะทำแบบไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำปล่อยอย่างเดียว
อ๋อ
ปล่อยทิ้งอย่างเดียวลงไร่นาอย่างเดียว ผมจะไปถอดข้องอตรงนั้นออก
ครับ
ก็ปล่อยตามร่องน้ำลงไปเลยใส่นาศูนย์ใส่นาข้าว
อ๋อ จะมี
แต่ประโยชน์อีกอีกทีหนึ่งไงมันไม่ต้องใส่ปุ๋ย
อ๋อ น้ำจากตรงนี้ก็ไปเลี้ยงนาข้าวด้วย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับพี่ครับผมอยากจะไปเห็นลูกออสที่พร้อมจำหน่ายแล้ว เราไปดูลูกออสกันเนาะ
ไปข้างบนครับผม ดูนะครับลูกออสสวยๆงามๆเออ ตัวไซส์ก็
โอ้โห
พอดีสวยๆ
อันนี้คือพร้อมจำหน่ายเลยครับอื
ก็ ครับผมพร้อมจำหน่าย
ม ตัวก็ไม่เล็กนะครับตัวใหญ่อยู่เนาะครับ
ครับผม
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเขาเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็จะไปแปรรูปทำเป็นอาหาร ส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยก็จะไปเลี้ยงต่อตัวบางคนก็เลี้ยง
อืม
ไว้ทำอาหารเองพอเวลามันใหญ่หรือว่าบางคนก็ ไปจำหน่ายเป็นตัวละบาทเหมือนผมเลี้ยงไว้
อ๋อ
มีอยู่นะ
ครับ อะไรแล้วไอ้ตัวนี้ครับพี่พี่ขายยังไงครับ
ตอนนี้ขายอยู่หน้าบ่อก็กิโลละร้อยหกสิบ
กิโลละร้อยหกสิบบาทเอง
ครับผม
โอ้โห นี่นะครับ กิโลละร้อยหกสิบบาทโอ้โห อันนี้ไม่ได้ขายเป็นตัวใช่ไหมครับพี่ขายเป็นกิโล
ครับไม่ได้ขายเป็นตัวขายเป็นกิโล
อืมแล้วแบบตัวละบาทเหมือนตรงนู้นนะครับ
ครับผม
ก็คืออีกราคาหนึ่งใช่ไหม
อีกก็ก็ต้นละบาท
อืมไม่ได้ขายเป็นกิโล
ครับผมไม่ได้ขายเป็นโลก็นับตัวหนึ่งตัวก็หนึ่งบาทร้อยตัวก็ร้อยบาท
นั้น อืม อื ม
ล้านตัวหนึ่งล้านบาท <laughs> น่าจะรวยเนาะ
<laughs> นั่นแหละ นะครับผมล้านตัวก็
<laughs> ล้านบาท
ล้านบาทนะครับ โอ้ยแน่นอนดีนะครับนับง่ายๆเนาะพี่
ครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยครับ แล้วถ้ามีเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับเขาสนใจครับอยากจะได้ลูกออสไปเลี้ยงหรือไปขาย เนี่ยครับ
ก็โทรโทร
สามารถติดต่อพี่ได้ทางไหนครับ
ติดต่อโทรมาเบอร์ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกสี่ สี่หนึ่งสามสอง
ครับ
ครับผมแต่ผมจะไม่สะดวกทางแชททางไลน์อะไรนะผมทำไม่เป็น
ครับ
ครับผม
โทรอย่างเดียว
โทรอย่างเดียวครับผม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณ พี่อู๊ดมากนะครับที่เมตตาให้เกษตรเซราะกราวร์ได้มาถ่ายทำนะครับผม
ครับผม ครับผม
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่ผมจะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ